สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หลายคนคงจะได้รับเงินหลังเที่ยงคืน ที่ผ่านมา แล้วก็หลายคน นะครับเมื่อวานนี้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านระบบ นะครับไม่พบข้อมูลอะไร ขึ้นแบบนี้ และยังจะได้รับเงินสด 10,000 บาทหรือไม่อย่างไร ไม่พบข้อมูลก็แปลว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ เงินสด 10,000 บาทหรือไม่ใช่เป็นกลุ่มเปราะบางที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะมีการโอนเงินตามรอบที่กำหนด 25 จนถึง 30 ตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ด้านหน้าบัตรเลขสุดท้าย นะครับเลข 0 ถึงเลข 9 ตามกรอบวันที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังหรือรัฐบาลกำหนด เมื่อเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ กับมีข้อความ ไม่พบข้อมูล อาจจะมีสาเหตุ หลายๆสาเหตุด้วยกันดังต่อไปนี้ สาเหตุที่ 1 ท่านไม่เคยได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนหน้านั้นแต่สิทธิ์ของท่านขาด ตอนที่มีการทบทวนสิทธิ์หรือไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ที่ผ่านมา สาเหตุที่ 2 ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ไม่ได้ทำการยืนยันตัวตน สาเหตุที่ 3 ไม่มี อยู่ในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนพิการทั้งที่เป็นคนพิการ สาเหตุที่ 4 บัตรผู้พิการหมดอายุ ถึงแม้ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์แต่ท่านไม่ได้ต่ออายุบัตรผู้พิการ หรือไม่ได้ขึ้นทะเบียนการเป็นผู้พิการนั่นเอง สาเหตุข้อที่ 5 เป็นผู้ที่อยู่ในสถาน สงเคราะห์ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพม.นั่นเอง และสาเหตุข้อที่ 6 ข้อสุดท้าย ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักหรือนะครับอื่นๆนี่แหละครับ 6 สาเหตุ ที่ท่านเข้าไปตรวจเช็คตรวจสอบไม่พบ นะครับไม่พบสิทธิ์ไม่พบข้อมูล และจะทำอย่างไรดีถึงจะได้รับเงินสด 10,000 บาทโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนครับสำหรับผู้พิการที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการหรือบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุกระทรวงการคลัง ขอให้รีบนะครับขึ้นทะเบียนทำบัตรหรือต่ออายุบัตรผู้พิการให้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนภายในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะครับ เพื่อขอรับสิทธิ์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ 10,000 บาท หากไม่ได้ทำการยืนยันตัวตน ก็ให้รีบยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จทุกขั้นตอน หากไม่ได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ก็ต้องไปเปลี่ยนให้ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก บางคนบางท่านอาจจะผูกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้ว หรือบางคนบางท่านอาจจะเข้าใจว่าผูกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ผูกกับพร้อมเพย์แต่ไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์มือถือต้องเปลี่ยนนะครับ โดยรัฐบาลจะจ่ายโอน 3 รอบ รอบที่ 1 22 นะครับ ตุลาคม รอบที่ 2 22 พฤศจิกายน รอบที่ 3 22 ธันวาคมนะครับ อันนี้นะครับท่านต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์และสำหรับท่านที่อยู่ในการสงเคราะห์การดูแลของกระทรวงพม.ไม่ได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอน แล้วกลุ่มนี้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์หรือไม่ยกเว้นกลุ่มที่กระทรวงพม.ดูแลนะครับ เป็นกลุ่มที่บัตรพิการหมดอายุ เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ต่อบัตรคนพิการนะครับ และเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ทำการยืนยันตัวตน กลุ่มนี้ยังจะได้รับสิทธิ์เป็นเงินสด 10,000 บาทอยู่ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ กลุ่มนี้ต้องไปลงทะเบียนผ่านนะครับ กลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือไปลงทะเบียนพร้อมกับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ทางรัฐบาลกำลังจะเปิดให้ลงทะเบียน ยังมีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทอยู่นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ